สวัสดีค่ะ สวัสดีตอน 10 โมงมั้งคะ วันนี้เรามาข้างล่างก็นี่แหละค่ะ แดดอยู่แค่นี้เลยนะคะ เห็นไหมคะ ต้นไม้เริ่มเขียวขจีแล้วค่ะ ต้นไม้ตามทางที่ยังบอกว่าจะสวยนะคะ นี่แหละค่ะ พอมองออกไปมันก็จะเหมือนเป็น อุโมงค์ต้นไม้นะคะ คือใบเขียวๆอ่อนๆนะคะ สวยมากเลยนะคะ ให้ออกเยอะกว่านี้ก่อนนะคะ เดี๋ยวเอี้ยงจะ พาเดินชมอุโมงค์ต้นไม้ก็ว่าไปนู่นแหละค่ะ อย่างนี้ไงคะ คือ มองไปก็สวยนะคะ ข้างล่างนี่เป็นตรงนี้ก็สวยนะคะ แล้วดอกไอ้ฟันสิงโตนี่ก็เยอะด้วยนะคะ เยอะมากเลย อันนี้ใช่ค่ะ เป็น ดอกกุหลาบ เอ็งจำได้แล้วค่ะแล้วเขาก็จะออกดอก คอยอีกสักพักหนึ่งนะคะแล้วตอนนี้เอี้ยงก็พากันมาซื้อทรายแมวให้ลูกสาวก่อนนะคะ นางใช้ ถุงละเดือนนะคะเออสวยนะคะ ไปดูต้นไม้ดีกว่าค่ะเอี้ยงว่าเอี้ยงต้องซื้ออะไรสักอย่างแน่เลยนะคะ นอกจากทรายแมว มาร้านนี้ทีไรนี่อุปกรณ์เยอะมากเลยนะคะ พวก ตกแต่งบ้านก็มีด้วยนะคะ ในอีกมุมหนึ่งเป็นพวกพวงโคมไฟแต่เอี้ยงจะเข้ามาดูแผนกนี้แหละค่ะอุ้ย มาแล้วก็เห็นดอกกล้วยไม้แล้วนะคะ โอ้ย สวยจังเลยนะคะตะบองเพชร อุ้ยกล้วยไม้สวยมากเลยนะคะ เอ๊ะต้นอะไรเอ่ย ตราบองเพชร เอ้ยต้นอะไรคะนี่ เมดีนิล่าอุ้ยสวยมากเลยนะคะ อันนี้ดอกจริงนะคะ ไม่ใช่ดอกปลอม อันนี้ของปลอมนะคะ แต่สวย ก็ยังเดินไป เลี้ยวเฉยๆนะคะ เพื่อจะมาดูอุ้ย อันนี้กล้วยไม้ อุ้ย18ยูนะคะ แต่สวยนะคะ ไม่คิดจะลดมากเลยนะคะ ถ้าเอาไปปลูกนี้ก็งามแหลมเลยนะคะ ใช่นะคะ สวยค่ะ อันนี้นะคะที่เห็น ไม่ใช่กล้วยไม้นะคะ <laughs> ว่าแล้วเอ็งพามาดูตรงนี้ดีกว่าค่ะ ใช่ค่ะ ที่บ้านเอี้ยงมีต้นลักษณะอย่างนี้ เอี้ยงจะซื้อบางอย่าง อันนี้ ใช่หน้าวัวหรือเปล่าคะ นี่นะคะ เหมือนไม่แน่ใจนะคะว่าใช่หน้าวัวหรือเปล่า แต่มันคล้ายๆกันนะคะ ที่นี่เขาจะมี หรือเปล่าก็ไม่รู้นะคะ หน้างหน้าวัวนี่เว้ย สวยนะคะ ต้นไม้ฤดูร้อนนี่เยอะมากเลย คือมีโอ้ยต้นอะไรนี่คะนี่ อย่างต่ำๆก็10ยูนะคะ ต้นอย่างนี้ที่เห็นนี่ อันนี้6ยูค่ะ เพราะมัน95แล้ว ก็ตีไปเป็นราคาเต็มๆก็แล้วกันนะคะ อันนี้เหมือนที่บ้านเอี้ยงใช่ไหมคะ แต่ของเอี้ยงสูงกว่านี้ค่ะ เอี้ยงไปซื้อต้นเล็กๆจริงๆค่ะ ประมาณ ต้นละไม่กี่เซนมานะคะ แล้วเอี้ยงก็มาดูแล ดูแลเขาแป๊บเดียวนะคะ ไม่ยากนะคะ ถ้าเป็นไม้ประดับ อันนี้ก็อยู่ที่บ้านไงคะ มีแล้ว ถูกค่ะ อยู่ที่บ้านตอนซื้อมาที่คือเขาเอามาเซลล์ไม่แพงมาก อือหือ ใช่ค่ะ ซื้อมาอย่างนี้เลยนะคะ ที่ห้างสรรพสินค้า สวยนะคะ อันนี้ก็คล้ายๆภูด่างนี่แหละค่ะ เอ๋อันนี้ต้นอะไรคะ นี่ มีหลายนะคะ เหมือนเขาเพิ่งปลูกใหม่ แล้วก็เอามาประมาณนี้แหละค่ะ เอามาขาย ค่ะ เอี้ยงเจอไอ้ตัวนี้แล้วค่ะ เพราะว่า เอี้ยงจะมาหาซื้ออย่างนี้แหละค่ะ แล้วก็จะตามภาพเลยละค่ะ อย่างที่เขาโชว์มาอย่างนี้เลยใช่ไหมคะ ที่บ้านเอี้ยงขอ ก็จะบอกว่าเพื่อนเขาให้มานะคะ เพื่อนแกนะคะให้มา แล้วเอี้ยงเอาไปปลูกใส่น้ำอยู่ เอี้ยงก็เลยคิดว่า ใส่น้ำถ้าจะไม่ work นะคะ เพราะว่าเหมือนเขาใบใหญ่ขึ้นนะคะ ก็ไม่อยากจะบอกนะคะว่าเอี้ยงเป็นคนที่ปลูกอะไรก็งามจริงๆนะคะ ไม่ได้ไอ้จะอวยนะคะ แต่ถ้าเป็นพวกต้นไม้อย่างนี้คือไม่ตายเลยนะคะ ก็นึกว่าจะเป็นอันนี้หมดนะคะ เป็นแค่อาหารนี่ให้เขาอันนี้เฉยๆใช่ไหมคะ ซุปแล้วมันก็จะสวยเลยใช่ไหมคะ สวยค่ะสวย ยังคิดดูก่อนนะคะ ได้ทรายแมวก็จริงแล้วนะคะ แต่ว่า ก็เลยเดินออกมาตรงข้างนอกนะคะ ที่เขานี่เขาจะมีเป็นสวนขายดอกไม้ด้วยนะคะ อันนี้ดาวเรืองบ้านเราแท้ๆค่ะ นี่นะคะดาวเรืองบ้านเรา โอ้เห็นไหมคะ สวยนะคะ ข้างใน นี่เลยนะคะ ไม่รู้ว่าดอกอะไร อันนี้ต้นมะเขือเทศค่ะ ต้นมะเขือเทศนะคะ ใช่ค่ะ เดี๋ยวจะพาไปดูเรื่อยๆนะคะ อุ๊ยดอกอะไรนี่น่ารักน่ารักมากเลยนะคะ มาที่ นี่มาซื้อทรายแมวแล้วก็นี่ค่ะเขาจะมีอีกส่วนนี้ที่เขาจัดเป็นพื้นที่อย่างนี้ค่ะ เพราะว่าเขาขายพวกอะไรนะคะ พวกดินพวกทุกอย่างเลยเหรอคะ โอ้ว้าว ดอกไม้นะคะ อันนี้สตรอเบอรี่ หรือเปล่าคะ โอ้ไม่ใช่ต้นอะไรคะนี่ไม่แน่ใจ เดี๋ยวจะพาไปดูสตรอเบอรี่นะคะ อันนี้นี่แหละค่ะ เดี๋ยวเอี้ยงพาไปดูนะคะ ในเมื่อของกินไม่ได้ก็ดูความสวยความงามนี่แหละค่ะ ถ้ามากับเอี้ยง นี่นะคะ มันต้องมีสิคะสตรอเบอรี่ เอ้ย ต้นอะไรเอ่ย นี่นะคะชื่อเขา เฮ้ย สวยนะคะ เป็นแถวเป็นแนวเลยนะคะ ดูแล้วชื่นใจ โอ้ย <laughs> ว่าไปนะคะ อุ๊ย ดอกอันนี้สวยไหมคะ อุ๊ย สวยนะคะ โอ้โฮ ราคาจะ30 ยูโรอยู่แล้วนะคะ สวยแบบ ไม่เผื่อไม่แผ่ใครเลยนะคะ มองไปตรงนู้นก็สวยนะคะ ยังว่ายังเห็นต้นอันนี้แล้วนะคะ ไปดูกันก่อนนะคะ เหมือนต้นชบาบ้านเราเหรอคะ ยังดูตอนอยู่ไกลๆไม่ใช่ค่ะ แต่พอมันดู เอ้ย ดูเหมือนจะใช่แต่ไม่ใช่นะคะ นี่นะคะ อุ้ยแต่สวยนะคะ แล้วอีกฝั่งนู้นเป็นดอกอะไรไม่รู้นะคะ ดอกใหญ่ๆเหรอคะ อันนี้ดอกขาวๆเล็กๆก็สวยนะคะ ดอกม่วงๆก็สวยนะคะ นู่นนะคะ นี่ละค่ะ แล้วก็พอหันมากลับหลังหันมาก็จะเป็นเหมือนไอ้นี่เหมือนเป็นต้นคริสต์มาส ค่ะ แต่ไม่ใช่นะคะ แต่มันเหมือนจะใช่แต่ต้นนี้ต้นคล้ายๆกับต้นคริสต์มาสอะค่ะ แต่ไม่ใช่ เก้านี่
No, przepraszam,
อันนี้ สวยมากเลยนะคะ
No,
นกก็เน้น จ้ะนี่ไงคะเฟื่องฟ้าเอี้ยงก็เอี้ยงเคยเห็นอยู่นะคะเฟื่องฟ้าบ้านเรานี่แหละค่ะ อุ้ยเฟื่องฟ้าก็แพงนะคะ17 ยูโรเลยนะคะ เฟื่องฟ้าเธอก็สวยนะคะ เป็นแบบขนาดพกพาที่นี่ ถ้าเอาไปปลูกไม่รู้จะปลูกมันแล้วก็จะใหญ่แบบไหนนะคะเฟื่องฟ้าเนี่ยมาจนจะมาสุดอยู่ด้านหลังนะคะ ก็เลยมาถึงพวกเป็นต้นไม้ที่แบบ ผลไม้แน่เลยนะคะ ยังคิดว่า อ๋อต้นลูกแพรค่ะ นี่นะคะยังก็เพิ่งเคยเห็นนะคะ ต้นลูกแพรนี่แหละค่ะ ชื่อก็อยู่ตรงนี้นะคะ นี่แหละค่ะ โอ้แม่เจ้า40เลยนะคะ น่าจะต้นใหญ่เหมือนกันนะคะนี่ต้นลูกแพรอันนี้ต้นอะไรเอ่ย เอ้ย อันนี้จะบอกว่าต้นคล้ายๆกับต้นมะยมเหรอคะ ไม่ชัวร์นะคะ แต่สวยนะคะนี่ โอ้อันนี้น่าจะเป็นต้นเชอรี่ค่ะ ค่ะ ต้นเชอรี่แน่เลย เห็นแล้วค่ะ ต้นเชอรี่ อุ๊ย อันนี้ต้นอะไรไม่รู้นะคะ แต่เหมือนออกดอกออกลูก โอ้ อุ๊ยตายแล้ว สวยค่ะ สวยมาก โอ้ย สวยมากเลยนะคะ เธอชื่ออะไรเอ่ย ชื่ออ่านยากค่ะ นี่นะคะ มาถึงต้นนี้จะบอกว่าต้นพุทธรักษายังก็ไม่แน่ใจนะคะ เพราะดอกเขาคล้ายๆกันนะคะ ประมาณนี้นะคะ แต่ว่า เหมือน เอ๊ะคิดว่าใช่ต้นพุทธรักษา แบบบ้านเรานะคะ นี่นะคะ เขาออกเป็นนี้ ใช่ค่ะ แต่ชื่ออาจจะแตกต่างกัน แต่ใช่แท้ค่ะยังคิดว่าต้นพุทธรักษาแน่นอนนะคะ นี่นะคะ นู่นนะคะ เห็นไหมคะ คือนี่ไงคะ สวยเลยนะคะของเขานี่ ค่ะ อันนี้ก็ไม่รู้ว่าดอกไม้อะไรนะคะ แต่ดอกสวยมากเลยนะคะ แล้วเขามี3สีนะคะ หรือว่าเอ็งจะดูผิดไม่แน่ใจนะคะ เอ็งจะพาไปดูนะคะ นี่ค่ะ อันนี้เป็นสีขาว กลิ่นหอมมากเลยนะคะ อันนี้ก็ออกจะเหมือนแบบออกชมพูอ่อนๆนะคะอ๋อคนละพันธุ์ค่ะยัง อันนี้ดอกอะไรเอ่ยเนี่ยสวยมากเลยนะคะ สีแดง อุ้ยแล้วดูสีเหลืองนะคะ ตั้งอยู่ใกล้ๆกันด้วยอุ้ย แล้วคิดดูนะคะว่าความงามมันจะเป็นยังไงคะแดงกับเหลืองอยู่ใกล้กันค่ะและแล้วยังก็เดินตามหาจนเจอนะคะ ต้นเชอสตรอเบอรี่นะคะพูดผิดสตรอเบอรี่ มันสิกะนะคะ นี่นะคะเขากำลังปลูกอยู่อีกสักพักนึงก็จะออกลูกให้กินเลยนะคะ คืออันนี้สตรอเบอรี่เลี้ยงนะคะ ไม่เหมือนกับสตรอเบอรี่ป่า แล้วเราก็มาเจอดอกนี้จนได้เลยนะคะ นี่แหละค่ะ ดอกกุหลาบหรือเปล่า โอ้โห ดอกกุหลาบค่ะ กุหลาบพันธุ์ไหนคะเนี่ย อย่างสวยเชียวสีชมพูด้วย โอ้ อันนี้เขาก็เพาะชำกิ่งกุหลาบอีกแล้วนะคะ
Mitä tämä on jo näin iso?
อันนี้คิดว่าน่าจะเป็นส้มหรือเปล่าคะ ไม่แน่ใจนะคะ เอ้ย เป็นมะนาวหรือว่าเป็นส้มคะนี่แค่เป็น บอกไม่ถูกนะคะ แต่คือนี่นะคะเขาปลูกแล้วเขาได้ออกดอกมากเลยนะคะ แต่เวลาเอี้ยงปลูกไม่ได้ออกอย่างนี้นะคะ